เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆนะผู้ชมมาเลือกซื้อเลือกใช้กันครับคันนี้ Honda Civic ครับ Civic ตาโต สวยใสปิ๊งเลย แม็กสวยๆครับหล่อๆราคาเพียง 39,999 บาทครับเลขสวยๆ ตัวรถก็สวยๆใสๆเงาวิ่งวับทั้งคันนะครับรีวิวดูกันเรื่อยก่อน เครื่องเกียร์ดี สี 90% ได้เลยเครื่อง VTEC ห้องเครื่องสวยสะอาดเจ้าของดูแลไว้ดีนะครับ ตะเข็บซอกหลืบซ้ายขวา เนี่ยไม่มีรอยชนนะครับรอยปั๊มรอยพับจากโรงงานอยู่ครบ น็อตไม่ขยับ บอดี้สวยครับสีสันสวยราคานี้ก็คุ้มๆมาขี่ใช้งานกันแดดกันฝนเดินทางไกลได้เลยหล่อด้วย ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ก่อนเลยนะครับได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆมีมาเลือกซื้อกันประจำฝากกดติดตามถูกใจให้ด้วยครับ มือเปิดด้านหลังหักนะครับเจ้าของซื้อมาให้แล้วแต่ยังไม่ได้เปลี่ยนแค่นั้นเองเอาไปเปลี่ยนใช้อันใหม่ๆได้เลยครับ หลังคาเรียบๆไม่ผุไม่มีบุ๋มไม่มีบุบครับ เครื่องเกียร์ดีเคยติดแก๊สนะครับ เคยติดแก๊ส เครื่องเดิมตอนนี้ใช้น้ำมันอย่างเดียวครับน้ำมันล้วนๆกระจกไฟฟ้าใช้ได้ครบแอร์เย็น ก็แต่ไม่ค่อยฉ่ำเท่าไหร่ครับแต่เย็นครับ เช็คระบบล้าง แอร์เติมน้ำยาหน่อยนะครับ อาจจะน้ำยาแอร์ขาด คอมทำงานปกติ สนใจติดต่อเข้าไปได้นะครับไปดูทดลองขับประกอบการตัดสินใจให้ก่อนครับเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเองครับ เบอร์โทรใต้คลิปเรียบร้อยถ้าหาไม่เจอกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลย ภายในสะอาดเบาะแต่งคู่หน้า คู่หลังเบาะเดิมๆไม่ขาดนะครับ ลายยังชัดอยู่เลยครับ ไม่โทรม เก๊ะใช้ได้ สนใจก็สายตรงเข้าไปได้ครับราคามอไซค์สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้ายังไงก็ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยครับสวัสดีครับ